ครับอาจารย์บูครับอยากให้พูดถึงการแข่งขันวูซูของทีมไทยหน่อยครับในซีเกมเป็นไงบ้างครับ
ก็ เราก็เตรียมตัวมาเต็มที่นะครับ ก็ นักกีฬาทุกคนก็มีกำลังใจดีนะก็ จะพยายามเต็มที่นะครับ ส่วนว่า ใน การแข่งขันนั้นจะเป็นยังไงมันก็คงอีกแบบคงเราคงจะกะเกณฑ์ กัน จริงจังนักมันก็ไม่ได้นะเพราะมันเรื่องการเกมการแข่งขัน นะ
สำหรับก่อนหน้านี้ก่อนเดินทางมาทางสมาคมได้เห็นแววของเด็กคนไหนที่ว่าเป็นความหวังของสมาคมบ้างไหมครับ
ใน เกมแข่งขันวูซูมันก็มี2ประเภทนะก็มีเรื่องลีลานะกับเรื่องต่อสู้นะ แน่นอนเราก็ต้องตั้งความหวังไว้ที่ในประเภทต่อสู้นะครับในขณะที่ลีลาเราก็พยายามที่จะพัฒนาขึ้นมานะเพราะเนื่องจากว่าเป็น เกมที่ตัดสินโดยสายตานะครับเพราะฉะนั้น ในการพัฒนาของเด็กก็ต้องเต็มที่นะครับ แล้วก็ แต่ก็เปรียบเทียบดูแล้วเนี่ยมันก็ ไม่ห่างไกลกันมากนัก อาจจะแตกต่างกันบ้างก็ตรงที่ ในการสนับสนุนของในแต่ละประเทศเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วก็พร้อมนะครับ ซึ่งของเราก็อาจจะยังไม่เต็มร้อยสัก เท่าไหร่นักนะครับ ในด้านของประเภทต่อสู้เนี่ยเราก็คงยัง อาศัยกระดูกมวยของเราที่มีความแข็งแกร่งตรงนี้นะฮะ นำมา ให้เกิดการได้เปรียบ ทางด้านนี้นะครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่ คาดหวังได้ยาก เหมือนกันนะครับเพราะเนื่องจากว่า ทางเจ้าภาพเนี่ย เขาจัดแค่3รุ่น ต่อสู้แค่3รุ่นเขาก็เอารุ่นที่เขาถนัด เพราะนั้น3รุ่นเนี่ยในการแย่งชิงเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะ3รุ่นชาย2รุ่นหญิงอย่างเงี้ย เนี่ยมาซึ่งมันน้อยกว่านะครับ มาตรฐานของการจัดทั่วไปนะฮะ เพราะทุก เหรียญส่วนใหญ่ไปลงอยู่ที่ ลีลาหมดนะอันนี้ก็ไปโทษไม่ได้เพราะว่าวัฒนธรรมกีฬาของวูซู นะอย่าหลงทางนะมันอยู่ที่เหรียญ ที่ ลีลานะเพราะฉะนั้นเราก็หวังอย่างยิ่งว่า ต่อไปเราจะได้มีโอกาสนะพัฒนา ไปในประเภทลีลาให้มากขึ้นนะเพื่อให้ได้สามารถ มีโอกาสในการช่วงชิงตรงนี้ได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าในประเภทต่อสู้ถึงแม้เราจะมีกระดูกมวยที่ดี นะครับแต่ นับวันการพัฒนา มันก็มีมากขึ้นนะครับอย่างคู่แข่งของเราเนี่ย นะอย่างลาวอย่างเงี้ยก็พัฒนาขึ้นมานะครับเกือบจะเทียบเท่าเราแล้ว นะครับแล้วก็แทบสูสีเลย นะครับเรายังไม่พูดถึงว่าเจ้าภาพของเขาเอาแต่รุ่นที่เขาถนัด นะครับเพราะฉะนั้นเรายังมีพวกที่เจนสนามกว่าเรามาก่อนนะเช่นฟิลิปปินส์ นะครับแล้วก็เวียดนาม นะครับในประเภทต่อสู้ซึ่ง เรา ไม่อาจจะคาดหวังได้ มากมายในขนาดนั้นนักนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ เราก็คงต้องการแข่งขันก็ต้องดูกันไปนะครับแล้วก็นักกีฬาก็ ทุกคนก็ทราบว่ามีความพร้อม แล้วก็มีกำลังใจดีนะครับอันนี้ก็ หวังเว้นอย่างยิ่งว่า อย่าไปมัวขัดแย้งกันเลยครับหันมาเชียร์กีฬาบ้างนะครับเดี๋ยวจะลืมว่ากีฬาของเราเป็นยังไงนะมัวแต่ ขัดแย้งกันอยู่นะครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ